มาวันนี้เรามาดูเคสของการลดไซส์นะ ก็คือสลับพื้นรองเท้ากันละจากเบอร์ที่ใหญ่ กว่าแล้วก็มาเข้าเบอร์เล็ก ก็คือมันทำได้หมดแหละโดยกรณีที่ว่าเราอาจอยากจะใช้พื้นตัวเนี้ย แต่พื้นตัวนี้มันเบอร์เล็กกว่า แล้วไอ้หนัง upper คู่เนี้ยมันยังดีอ่าเห็นไหมเราก็อาศัยโดยการใช้หนัง upper คู่เนี้ย คู่ขาวดำเนี่ย เพราะหนังมันดีหนังมีคุณภาพ แต่ไอ้คู่ที่เราจะมาสลับเนี่ยหนังมันขาดหมดแล้ว แต่เราต้องการพื้นเขาเห็นไหมเราสามารถโยกสลับกันได้ การโยกการสลับนี้เราต้องมีความชำนาญโดยการที่เราต้องมีหุ่นแหละ อันดับแรกต้องมีหุ่น ถ้าเราไม่มีหุ่นเราไม่สามารถ ย่นหรือว่าลดไซส์ได้เนอะปะหุ่นสำคัญที่สุดบางบอกเสมอว่าหุ่นรองเท้า เป็นอะไรที่สำคัญที่สุดหน้าคุณจะทำรองเท้าเนอะปะถ้าคุณไม่มีหุ่นคุณไม่สามารถยุด ย่นหรือขยายได้เลยเนอะปะเพราะบางทีคุณไปเจอรองเท้าหนังหน้ายังดีอยู่ หนังยังดีอยู่ แต่เราอยากได้ให้มันเล็กลงอ่าเราอยากได้พื้นแบบนี้ เราก็ต้องใช้หุ่นรองเท้า หุ่นสำคัญที่สุด มาตรฐานช่างรองเท้าถ้าไม่มีหุ่นก็คือจบ คุณเป็นช่างรองเท้า แต่คุณไม่มีหุ่นรองเท้า แสดงว่าคุณยังไม่ บรรลุถึงการเป็นช่างนะวะไม่ว่าคุณจะเป็นช่างซ่อมหรือช่างตัด เพราะคุณทำรองเท้า คุณไม่มีหุ่นรองเท้าแล้วคุณจะทำรองเท้ายังไงนึกออกปะนี่คือหลักสำคัญเห็นไหมถ้าเราจะลดตั้งกี่เซนลดไปตั้งหลายเซนน่ะลดไปตั้งเกือบ ห้าเซนน่ะ ลดไปประมาณสี่เซนห้าเซนเนี่ยมันมันลดเยอะมาก แต่เราสามารถลดได้ และทำให้รองเท้ากลับมาใช้งานได้ เห็นไหมแล้วเราทำให้รองเท้ากลับไป เตะได้อะไรได้ ก็คือประหยัดด้วยประหยัดได้ด้วยเห็นไหมตอนนี้ก็คือ สลับเรียบร้อยรองเท้ากลับไปใช้งานได้ นี่แหละสิ่งที่เราจะต้องรู้ช่างต้องมีหุ่นรองเท้าเสมอ